สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีแมวบองปูนกรุบกรุบเนียบัตหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ มาพี่น้องแซ่บๆกันครับ มื้อนี้หนุ่มสุรินทร์จัดโอ้โหเมนูหนักเลยพี่น้อง สั่งไก่มาพี่น้อง สั่งไก่มาทั้งหมดสามกล่องพี่น้องเลี้ยงพี่สาวเพิ่นนำเพิ่นเอาองุ่นมาฝากเนาะครับเนาะตั้งสองกล่องก็เลยเลี้ยงไก่เพิ่นมื้อนี้ไก่ทอดข้างนอกสองกล่องครับข้างในหนุ่มสุรินทร์กินกล่องหนึ่ง ครับอันแม่บ้านเพิ่นตำบักหุ่งสู้กินนะครับ ตำบักหุ่งใส่ไอ้ถั่วเกาหลี มาครับแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ บ่เด้อแม่ว่องโอนหก เหมือนทอดเกาหลีหนึ่งหนุ่มสุรินทร์บาทหนึ่งบกละห้อง ไก่ทอดครับ ตำบักหุ่งครับผมบ่เว้าหลายพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ ลงไปทำงานคือเก่าลูกค้าเยอะมากพี่น้อง เป็นเทศกาลเพิ่นนำเนาะพอดีเพิ่นมาพักแล้วก็สิเลยไปหาญาติหา พี่น้องนะครับเนาะมาครับจวดน้ำกันเลย อืม ฮ้อนๆพี่น้อง อือหือแซ่บมากฮ้อนๆ กินไก่ก็ตำบักหุ่งก็เลยบ่ได้จัดผักเลยพี่น้องเพราะว่ามันเยอะ ข้างนอกสองกล่องหนุ่มสุรินทร์เอามากล่องหนึ่งนะครับ อือหือแซ่บพี่น้องมันฮ้อน ส่งเมื่อกี้มาส่งเมื่อกี้ สามกล่องตกเป็นเงินไทยกับพันกว่าบาทพี่น้อง สี่หมื่นวอน หนึ่งหมื่นวอนกับสอง สองร้อยแปดสิบ นานๆจัดที่พี่น้อง เรื่องพี่สาวคนนั้น อืม ขออนุญาตเลยพี่น้องเด้อยำมันจะมา อือหือ แซ่บมาก ลูกค้าเยอะมากพี่น้อง ตัวแกเพิ่นให้เฮาหลายแล้วเฮาจัดให้เพิ่นเต็มที่เพื่อน จัดไก่ทอดมั่งนี่แหละพี่น้องสามกล่อง นั่นบางเฮาพันกว่าบาท มาครับแซ่บๆน้ำกันขนมสุรินทร์ ลูกค้าโทษมันจองเยอะมาก ไม่ประทัน อืมหอนๆเนาะ อืมแซ่บ เมื่อยๆกินหอนๆโอ้โห เยอะมากๆเนาะ อืมผม จับเลย แซ่บๆเหมือนกันครับผม อืม เสียงขอบครับพี่น้อง มาส่ง สดๆร้อนๆ อืมห่อนมากเปลืองก้นออก สั่งปั๊บมาส่งเลย อืมสุดยอดเนาะ ของแท้ อืม คักน้องคักมัน เป็นโตเลยพี่น้องเป็นโตเป็นโตเลย สามโตสั่งมา กองละโตโตโตเลยนะครับมีทุกส่วน สามโตพันกว่าบาท เพิ่นกินกันข้างนอกกับแม่บ้านพี่สาว ที่ดูแลยามคืนนะพี่น้อง ของละโตเลยคนละโต อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะ เอาใส่มือนี่ละ แซ่บมาก ร้อนๆลองปีก อืม มื้อนี้สิเดิกอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก กรอบมาก ไก่เขากรอบมาก ร้อนๆแล้วก็กรอบมาก ฟังเสียงหยังเนาะ อืม อืม ฝ่าหมด แค่
กล่องหนึ่งมันแถม
หืม
กล่องหนึ่งมันแถมให้
โอ้ แม่บ้านบอกกองนึงแถมให้แปลว่า พันสองนี่ก็ สองตัว พันสองโอ้พันกว่า อีกกองแถมให้โอ้ แพงเติบ แต่ว่ามันแสบอยู่สดๆทรงให้เนาะ ร้อนๆเลยพี่น้อง อืมพี่สาวเพิ่นว่าซื้อสองกล่องเขาจะทำกล่องหนึ่ง หมื่นว่อนกับสอง สองร้อยเจ็ดสิบกว่าเกือบสองร้อยแปดสิบบาท ตกพันกว่าบาทพี่น้อง คุ้มครับผมแซ่บ มันโดนกินแซ่บๆพี่น้องพันกว่าบาทมันไม่ใช่ปัญหา เลี้ยงพี่สาวคนนะ ร้อนๆไม่ควร แล้วกรอบมาก สั่งกินหลายครั้งพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปมันจังหวะลูกค้าเยอะ มื้อนี้เลย มาลงคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมนำเนาะ เที่ยวก็สั่งมากินแล้วก็ เจ้เพิ่นก็ ลูกค้าหลายเจ้ก็สั่งมาให้คือกัน มันมีเวลาลง มื้อนี้ก็เลย จัดให้พี่ให้น้องชม สองมือเลยพี่น้อง บ่ได้จัดสวยงามขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เอาเวลาบ่มีครับผม ฝ้าวกินฝ้าวลงไปเฮ็ดอีก ก็เลยให้พี่น้องชมว่าเออไก่แซ่บๆอยู่เกาหลีทรง สดๆร้อนๆ กรอบ ฮ้อนเลย
คือสิแซ่บอยู่
แซ่บครับ สั่งมาดูอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยจัดให้พี่น้องชมนะ ว่าอารมณ์ดีได้กินไก่นะ
กินจังสิ
แล้ว พี่สาวกินไม่ค่อยได้ อย่างอ้วน กรอบมากพี่น้องแซ่บ สดกินร้อนๆพี่น้องยังแซ่บไก่เขาสั่งมา กันไปถ่ายเย็นมันบ่แซ่บ โทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ฟ้าๆมื้อนี้ เราสิลงไปเฮ็ดงานคือเก่า ก็เลยอาจสิสะเยอะมาบ่ได้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องกราบขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ